สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับผม ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านข่าแล้วนะครับผม ตำบลเมืองเฟีย อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เพิ่นให้เลี้ยวขวา เลี้ยวนี่บ่
เลี้ยวขวา
เอา บ้านข่านะครับ โอ้ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้ เป็นรอยต่อระหว่างอุดรกับกุดจับเลยนะเนี่ย นี่พี่น้องครับ บ้านข่า
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
ขอบคุณพี่สิรินะครับ โอ้ย บอกทางแม่นมาก ตอนนี้เวลา 8 โมง 15 นาทีนะครับ พี่น้อง โอ้ย กินข้าวเช้ากับหยังน้อ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง เนาะ พี่สิริเล่าอัน บอกทางมาฮอดแล้วก็โอเค พรุ่งนี้ผมเดินทางกลับอุบลนะครับ พรุ่งนี้เช้าจะเอารถเข้าไปเคลมก่อนนะครับ แล้วก็ให้พี่ชายมารับนะครับ ไปเที่ยงๆ ก็จะเอารถเข้าศูนย์แล้วก็กลับอุบลเลยนะครับ เอารถคันพารวยมารับนะครับ กลับบ้าน 19 20 21 22 ประมาณนี้ครับ แจ้งพี่น้องไว้ก่อนนะครับ เพิ่นสิว่า โอ้ พ่อกานต์ชัยหายไปไสน้อ เพิ่นสิว่าล่ะ ลมครับ ลม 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 แม่ ท่งนาอีกบ่ คือจังใด อะไรยังไง โหย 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 พี่น้องครับ ลม ลมแฮงคัก ป๊าด ลมอะ เวทีหมอลำตั้งไหนอะ ที่จอดรถ โอ้ย พี่น้องครับ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่นะครับ ที่จอดรถ อุ้ย หนาวอ่ะ พี่น้อง โอ้ วัด วัด รับฝากมอไซค์ งานใหญ่นะครับ มนต์แคนก็มาทีนี้ โอ้ย ป๊าด พ่อต้นฮอดก่อนหมู่ เล่นในโรงเรียนบ่ สนามโรงเรียนบ่ สนามนี่เหรอมั้ง โอ้ สุดยอดเลยครับ สนามไหน หมอลำเพิ่นเล่นไสครับ สนามโรงเรียนนี่เนาะ ครับผม โอ้ สุดยอดครับ โอ้ หม่องอยู่หม่องเซา สุดยอดมากเลย นี่ครับสนาม แต่ว่าพี่มนต์แคนแหม พี่มนต์แคน มาฮอดจอดถึงแล้วครับ พี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนนะครับ โอ้ โอ้ โอ้ยเนาะ มนต์แคนเอ้ย ตึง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  โอ้ สนามดีมากเลยครับวันนี้ครับ สุดยอดมากเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ ตะระทัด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  ตัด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  โอ้ย บ้านข่าครับ บ้านข่า ตำบลเมืองเฟียครับ มาฮอดจอดถึง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม เดี๋ยวงานอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาจะจี้โจยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามาฮอดแต่เช้าโพดครับ ตอนนี้ 2 โมงเช้าครับพี่น้อง 2 โมงกว่าๆ นะครับผม ลมหนาวนะครับ สภาพอากาศลมหนาวนะครับ พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับสู่โขงเจียมนะครับ อาจจะถึงประมาณมืดๆ ค่ำๆ นะครับ เพราะว่า 20 21 มีงานประจำปีนะครับ เราก็จะไปร่วมบุญกับพี่น้องนะครับ ตรังตังตังตะรังตังตะรังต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 ะรังตะรังตะรังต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 ะรังตังตัง โอ้ เออ ปึ้มตึงตึง แนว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  โอ้โห โอ้ ผู้สาวต่ำ <laughs> อย่าลืมมาม่วนนำกันครับ มื้อแลงครับ บ้านข่า ตำบลเมืองเฟีย จังหวัดอุดรธานี อำเภอกุดจับเด้อพี่น้อง อย่าลืมมาม่วนนำกันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เต็มวงเต็มโชว์นะครับ คืนนี้เจอกันแน่นอน คืนนี้เจนเจนเจน คืนนี้เจอกันแน่นอน ต้อง เดี๋ยวเราจะไปวัดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อันถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปไม่ได้ เฮ้ยอย่า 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 เฮ้ย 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 ทั้งหนาวแล้วเตรียว ตะลิตนขอพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ นี่คือบรรยากาศนะครับผม อยู่ที่บ้านข่า ตำบลเมืองเฟีย จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เจอกันแน่นอนค่ำคืนนี้นะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่พี่น้องครับ โอ้ นี่ สนามหน้างานวันนี้นะครับ เจอกันแน่นอน บ้านข่า ตำบลเมืองเฟีย ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มื้อแลงพ้อกัน บัตรจักบาท เจน เจน บัตรจักบาท บัตรงานฟรีเหรอ โอ้โห เว้าให้แน่นี่ เว้าให้แน่ พี่มุด พี่ เร็ว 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 โอ้ย โอ้ย เมื่อย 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 เมื่อย
งานฟรี
ที่ไหน งานฟรีบ่
บุญฉลองศาลาครับ
บุญฉลองศาลาครับ งานฟรี แม่น มื้ออื่นเช้ากลับบ้านได้นี่ มื้ออื่นเช้า เที่ยงจะเอารถเข้าไปเคลมแล้วก็จะกลับอุบลเลย ให้พี่ชายมารับ
มื้อจ้า
กลับ 4 วัน เจอกันวันที่ 23 ที่คูเมืองบุรีรัมย์ โอ้ เอา งานฟรี งานฟรีเนาะ
งานฟรีครับ
เอา เจอกัน เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เอาใหม่ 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 หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เอา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ